ใครบอกว่า Attrage หยุดผลิตแล้วไม่ใช่นะฮะยังผลิตอยู่นะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับวันนี้อยู่กับออกัสนะครับใน channel ออกัสไม่กั๊กโปรครับผมนี่วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Mitsubishi Attrage นะครับสีขาวมุกนะครับ ราคานะครับ 584,000 บาทนะครับสีขาวนะครับแบบนี้ราคาจะเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวลองดูก่อนนี่เป็นไง สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่า จะมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับใครที่ได้ดูรีวิวมาแล้วเนี่ย พี่ๆเนี่ยกดไปท้ายคลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำก่อน รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่น Smart นะครับสังเกตง่ายๆว่าจะมีนี่เลย เส้นลายสีแดงเนี่ยตัดไว้ข้างหน้านี่ เป็นไง เท่ๆอย่างนี้เลยนะพี่ นะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นี่เดี๋ยวลองลงก้มลงมาดูนี่นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับผม เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับพร้อมกับตัวท็อปเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมาพร้อมกับระบบ เตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับเวลามีอะไรมาขวางหน้าเราเนี่ยมันจะช่วยชะลอความเร็วแล้วก็ ช่วยหยุดให้ด้วยนะครับบอกเลยอันนี้ที่เด็ดนะครับจะมีในรุ่นท็อปนะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนี้จะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างๆโอเค ข้างๆนะครับ สังเกตตัวท็อปเป็นล้อแม็กนะครับมีล้อแม็กมาให้แล้วนี่ ล้อแม็กขอบ15นะครับพี่ๆไม่ต้องเปลี่ยนเลย บอกเลยว่าพร้อมกับยางนี่อันนี้ของเดิมๆจากโรงงานผมว่าสวยเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดแต่ว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยหรือพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ผมว่าเดิมๆเนี่ยสวยอยู่แล้วมีโลโก้มิตซูบิชิมาให้ด้วยนี่ ของแท้ของแท้บอกเลย เป็นไง กระจกนะครับอันนี้ต้องบอกว่ามีไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับนี่ พับไฟฟ้านะครับนี่อันนี้คือปลดล็อก เขาเรียกว่ากระจกไฟฟ้าเนี่ยก็จะเปิดออกนะครับถ้าเกิดปิดมันก็จะพับเข้า โอเคคราวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราตกแต่งอุปกรณ์หลายๆบางส่วนให้แล้วนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ คิ้วกันสาดนะครับติดให้4ด้าน นี่สวยๆอย่างนี้เลยครับงานเนียนกริบนะครับ ฟิล์มนะครับบอกเลยว่าเราติดเป็นบานหน้า 40 รอบคันเนี่ยติด 60 ให้นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานนะ แต่ว่าพี่ๆสามารถเลือกขนาดฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ พี่จะเอาเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80 ก็ได้เช่นกันแล้วแต่ว่าใครชอบไม่ชอบ เบ้ามือจับ ครอบมือจับเราก็ใส่มาให้นะครับ สวยๆ เพื่อทำให้มันเป็น two-tone นะครับตัดกับสีขาวนี่เป็นไง มีปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วยกดปลดล็อกรถได้เลยอัตโนมัติ โอเค คราวนี้เดี๋ยวมาดูทางด้าน ท้ายกันบ้างครับ ทางด้านท้ายมั่งโอเค นี่ ไฟท้ายครับ นี่เป็นไง ชัดเจนนะคะ LED สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันคราวนี้เราก็อยู่ในภายในของเจ้า Mitsubishi Attrage นะครับ Smart ตัวท็อปนะครับ นี่อันนี้เราติดมาให้เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะ ติดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ติดมาเพิ่มให้นะครับ บันทึกเหตุการณ์หน้ารถ จะสังเกตได้ว่าในภายในเนี่ยมันจะมีจอ สัมผัสมาให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะมีกล้องมองถอยหลังมาให้ด้วย แต่นี้เราอยู่ในโชว์รูมเนาะเป็นรถพร้อมส่งมอบนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะพี่ๆ โอเค คราวนี้เนี่ยผมอาจจะเปิดเครื่องให้ดูได้นิดหน่อยครับ ให้ดูว่าหน้าจอมันเป็นประมาณไหน นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เสียงดังไปหน่อยนะผมขอเบาเสียงวิทยุ เล่นวิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ จะใช้สาย USB นะครับ เชื่อมต่อนะครับ กับมือถือเรา มันก็จะขึ้นที่หน้านี้ดู map ดูอะไรได้ปกติเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับแรงลมทางด้านนี้นะฮะ มีโหมดไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ระบบ AC ทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว เกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อัตราเร่งเพิ่มรอบเพิ่มเนี่ยเราสามารถที่จะตบออกไปทางด้านนี้ได้นะครับ DS แจ่มมากๆนะครับ เบรกมือนะครับ ตัวนี้เป็นแบบดึง นี่เป็นไงเท่ๆเลยอ่ะคราวนี้เรามาดูกันตรงพวงมาลัยบ้างครับผม พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ พี่ๆหนึ่งเลยฝั่งนี้นะครับ จะควบคุมทางด้านเครื่องเสียง นะหรือถ้าเกิดเราเชื่อมบลูทูธอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะวางสายรับสายได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมือถือนะครับ อันนี้ตรงนี้คำสั่งเสียงนะ สามารถใช้งานได้เช่นกัน ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวของ Cruise Control นะครับ เวลาพี่ๆเดินทางต่างจังหวัดระยะไกลๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใช้ Cruise Control เนี่ยในระยะทางตรงเนี่ย นะครับสบายมาก ปล่อยคันเร่งออกปล่อยเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกความเร็วตั้งแต่ 40 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ โอเค โอเคครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบว่าถ้าเกิดว่าคนตัวสูงนะครับพี่เทนเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
185
พี่เทนสูง 185 นะครับ ดูว่าจะเข้าไปนั่งใน Mitsubishi Attrage ของเราเนี่ยไหวไหมอ่ะพี่เทนเดี๋ยวลองขึ้นทางด้านนี้ก่อนเป็นทางด้านผู้โดยสารตอนหลัง เดินมาเลยครับ เดินมาเลย โอเค นี่ฮะ ลองดูพี่เทน โอเค สังเกตว่านี่ครับพี่เทนสูง 185 นะครับ ยังเหลือนะครับ ฝั่งทาง headroom ยังเหลือขา ยังเหลือนะครับ นี่ศีรษะก็เหลือ ดังนั้นเนี่ยพี่ๆที่ตัวสูงนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะนั่งไม่ได้ ขึ้นลงสะดวกสบายด้วย คราวนี้เดี๋ยวลองไปดูที่ฝั่งคนขับบ้างอ่ะ เรียวๆกันเลยครับเรียวๆกันเลยฝั่งคนขับ นี่ นะครับ ปรับให้เข้าที่ฟึบนะครับ เนี่ยสบายครับ บอกเลยว่าสบายหายห่วงนั่งได้นะครับ พี่จะสูง 170 180 เนี่ย สบายๆนะครับ ดูอันนี้ก็คือเป็นไซส์นี้เลย โอเคครับ สำหรับนะครับโปรโมชั่นนะครับของ Mitsubishi Attrage Smart คันนี้นะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับ ราคา 584,000 บาทนะครับ สีขาวสีนี้นะครับ มีราคาเพิ่มบวกเข้าไปอีก 7,000 นะครับพี่ๆ คราวนี้เนี่ยโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ พี่ๆบางคนบอกว่าอยากจะประหยัดเงินดาวน์แต่ว่าเรามีเงินผ่อนอยู่แล้วเราอยากจะเก็บเงินไว้ผ่อนรถ เรามีโปรโมชั่นนะฮะใช้เงินดาวน์0 บาทนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นิดๆนะครับ ไม่แพงมากพี่บอกเลยว่าได้ตัวท็อปไปเลย หรือพี่ๆท่านใดสนใจดอกเบี้ย 0% นะครับ คันนี้เลยนะ นาน 7 ปีนะครับ คันนี้นะฮะสำหรับลูกค้าที่ชอบดอกเบี้ยต่ำ 0% 7 ปี หรือจะผ่อนสั้นกว่านั้นนะครับ 4 5 6 ปี ก็ได้ดอกเบี้ย 0% เหมือนกันนะครับ แถมนะครับบอกเลยแถมชุดแต่งรอบคันนี่ บอกเลยว่าที่นี่ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะฮะมิตซูเมโทรไลฟ์นะครับ โชว์รูมเราอยู่กลางใจเมืองเลยนะครับ แถวถนนศรีอยุธยานะครับ แวะมาดูรถจริงได้นะครับพี่ๆสำหรับใครอยากจะได้ใบเสนอราคานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับเซลล์ออกัสนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ใน YouTube ได้เลย เดี๋ยวผมทักกลับไปเองนะครับ หรือทิ้ง ID Line ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแอดไลน์กลับไปส่งใบเสนอราคาให้นะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ